ดูความเห็นของชาวกัมพูชาที่ถกกันเองกันบ้างนะครับ ซึ่งคนที่เปิดประเด็นมาครับเขาบอกว่า คือตอนนี้นะมันไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าไทยเป็นเหมือนพี่ใหญ่ทั้งด้านเศรษฐกิจ การค้าชายแดนที่ส่งผลต่อชาวกัมพูชาจำนวนมากมากๆ รวมถึงตัวผมเองที่เติบโตมากับอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับไทย แรงงานหลายคนของเราไปทำงานที่นั่น แต่ทีนี้เนี่ยคือถ้ามีปัญหากับไทยเมื่อไหร่ เหมือนกับว่าสำหรับคนทั่วๆไปนะ คนธรรมดาเลย เมื่อเกิดปัญหาระหว่างประเทศ ความรู้สึกถูกตัดขาดมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นโดยทันที ไม่ว่าจะปิดด่านระงับการค้าขาย หรือแม้แต่การไปกวาดล้างแรงงานต่างด้าว ซึ่งเรื่องกวาดล้างแรงงานในจากปกติไทยก็ไม่ได้ดูจะเน้นเอาจริงเอาจังมากนัก แต่พออยู่ในช่วงเวลาสถานการณ์แบบนี้ กลายเป็นว่าก็จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้คนธรรมดานี่แหละที่ได้รับผลกระทบ มันตกอยู่กับชาวบ้านธรรมดา คนเข็นของ คนแบกกระสอบ คนขายปลาร้า คนขับรถสามล้อ หรือแม้กระทั่งคนทำงานโรงงาน คนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ที่จะเอ่ยปากต่อรองเลย หรือแม้แต่ถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ วันไหนข้ามไปได้เป็นปกติเนี่ยก็โล่งใจขึ้นมาหน่อย แต่วันไหนแว่วๆมาว่าด่านไม่เปิด ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องอยู่เงียบๆกันต่อไป เรื่องนี้มีคนมาแสดงความเห็นหลากหลายนะครับ ทางฝั่งของคนที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ครับก็บอกว่านี่คือราคาที่คนธรรมดานี่แหละที่ต้องจ่าย ทั้งที่เราไม่ได้อยากจะติดปัญหาอะไรใดๆกับไทย ผมเห็นคนที่เรียนหนังสือก็ต้องหยุดกลางคันซะก่อนกำลังเปิดเทอมอยู่ดีๆ ไหนจะคนป่วยที่ก็ต้องรออยู่บ้านไปก่อนเพราะว่าข้ามไปทางฝั่งไทยไม่ได้ หรือว่าข้ามไปบางช่วงก็ไม่สะดวก อย่างน้องสาวของผมนะทำงานอยู่ในตลาดร้านค้าในตลาด ซึ่งมันค่อนข้างจะพึ่งพานักช็อปหรือว่านักท่องเที่ยวชาวไทยค่อนข้างมาก ร้านขายสารพัดอย่างตามตลาด ขายมือถือขายของมือสองอะไรพวกนี้ลูกค้าแทบจะหายไปทันทีเพราะคนไทยไม่สามารถเข้ามา ก็เลยกลายเป็นว่า นายจ้างเองก็ต้องมาลดชั่วโมงงาน หรือบางทีก็เลิกจ้างช่วงนั้นไปก่อน จนกว่าจะเข้ามาได้ตามปกติ หรือว่าเดินทางไปมาหาสู่กันได้ เพราะว่าก็ไม่สามารถที่จะไปแบกรับค่าแรงได้ ก่อนที่จะมีความเห็นมาโต้แย้งนะครับ ก็ดูทางฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คนที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยเขาก็มาคอมเมนต์พูดกันนะครับ อย่างอีกความเห็นครับคนนี้เขาบอกว่า เขาไม่มีงานคือไม่มีเงินกินข้าวเลย แม้จะเป็นเรื่องวันต่อวันก็ตาม โดยคนนี้นะครับก็เล่าว่าเขารับขนพวกลังน้ำปลาลากถุงข้าวสารหนักๆจากตลาดไปอีกที่หนึ่งไปอีกโกดัง วิ่ง10เที่ยวก็จะพอมีเงิน 200-300 บาทต่อวัน ทีนี้พอด่านปิดกลายเป็นว่ามันก็ไม่มีสินค้าเข้ามา ไม่มีคนมาจ้างผมเลยรายได้หายเป็นศูนย์ ครอบครัวโชคดีนะที่ลูกก็โตแล้วโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง แต่ถ้าว่าอาหารการกินคือก็จะแน่นๆเต็มๆแบบแต่ก่อนไม่ได้อันนี้ในทางความหมายเขานะครับ ก็บอกว่าคือข้าวก็จะซื้อแบบ ตามปกติไม่ได้นะก็ต้องประหยัดเข้าไว้ก่อน วันนี้เองไม่มีของไม่มีใครจ้างคือข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยครับอันนี้คือเขาก็พิมพ์มานะผมแปลตามบริบทนี้เลยแล้วกันนะครับ ขณะที่ความเห็นที่มองต่างในอีกมุมนะครับก็เปิดประเด็นมาด้วยเช่นกันครับ คือก็ไม่รู้ว่ายกเรื่องนี้มาได้ยังไงนะครับเหมือนกับว่าจะไม่ยอมรับว่าไทยเป็นพี่ใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อเพื่อนบ้านได้ขนาดนี้ โดยก็ตั้งคำถามกลับไปครับบอกว่าที่พูดมากันอยู่นะพี่ใหญ่หรือพี่เบียด คือการที่คนชายแดนมองว่าไทยเป็นพี่ใหญ่แต่ผมกลับคิดว่าเป็นเพราะเรายอมจำนนแบบไม่รู้ตัวซะมากกว่าเราต่างหากต้องปรับตัว คือคนมันเคยชินก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไป ไทยนะค้าขายกับเราเขาได้กำไรแบบเต็มๆในขณะที่เราไม่ค้าขายกับเขากลายเป็นว่าเรากำลังมีชีวิตที่ยากลำบากขึ้นซะอย่างนั้น ไทยไม่ค้าขายกับเราเขาแค่ไม่ได้กำไรในช่วงเวลาหนึ่ง คือถ้ามองในบริบทนี้นั่นไม่ใช่พี่ใหญ่ที่ใหญ่กว่าแต่พวกเขาคือคู่ค้าทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นผมกลับคิดว่าเราอดทนอีกสักหน่อยแล้วก็อย่าไปแคร์คนที่พร้อมจะปิดประตูใส่หน้าเราเมื่อมีอะไรไม่พอใจก็ปิดประตูอย่างเดียวเลย แต่ทางฝั่งของคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็พูดแบบมีเหตุผลมากๆนะครับก็บอกว่า ผมเข้าใจนะที่พูดมานี่คือรักศักดิ์ศรีแต่จะรักศักดิ์ศรีแค่ไหนคนธรรมดาทั่วๆไปก็ต้องกินข้าวก่อนเถอะ อันนี้ก็บอกนะครับว่าโอเคแหละมันมีเรื่องของความภูมิใจหรืออะไรในมุมมองของคุณที่อาจจะมองต่างแต่คุณอาจจะไม่ได้รับผลกระทบหรือไม่คุณเลยไม่ค่อยซีเรียสมากนักแต่คุณลองถามคนที่ได้รับผลกระทบดูสิ อย่างไรก็ตามในชีวิตจริงนะเราก็ยังต้องพึ่งพาไทยอยู่อย่างน้อยๆก็ในปัจจุบัน ในอนาคตจะเปลี่ยนไปหรือทำได้ดีขึ้นพึ่งพาตัวเองได้ก็ค่อยว่ากัน ผมคิดว่าต่อให้ถกเถียงมานะก็เถียงไม่ออกหรอก คือถ้าบอกว่าไม่พึ่งไทยเลยคุณน่าจะไปอยู่บนเขาเงียบๆหรือไม่ก็อยู่ตรงไหนสักที่ที่ห่างจากไทยออกไป ความจริงก็คือในโซนทางตอนใต้ของกัมพูชาหรือแม้กระทั่งที่ติดชายแดนไทยเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าตลาดกว่า 80% ในหลายๆจังหวัดมีสินค้าไทยเป็นหลัก 80% เลยนะ ไหนจะแรงงานนับล้านยังทำงานฝั่งไทยหรือแม้กระทั่งคนเดินทางกลับไปกลับมา แบบว่าทำงานรายวันอะไรแบบเนี้ยส่งเงินกลับบ้านอยู่เป็นประจำไหนจะคนป่วยจำนวนมากที่เขายังต้องเดินทางข้ามไปโรงพยาบาลทางฝั่งไทย พ่อค้าแม่ค้าขายตั้งแต่ตลาดปอยเปตไปจนถึงอารัน ซึ่งก็ต้องอิงกับการเปิดด่านเพื่อให้มันอยู่รอด คือคุณจะพูดเหมือนกับว่า ไม่ต้องพึ่งไทยอย่าพึ่งไทยชินจนเกินไปแล้ว คือคนที่ค้าขายชายแดนหรือว่าข้ามไปมาชายแดนถ้าไม่ให้พึ่งไทยแล้วจะให้พึ่งอะไรให้พึ่งต้นกล้วยก่อนอย่างนั้นเหรอ ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับก็บอกว่า คือถ้าเราจะโวยวายแล้วก็ไป โต้แย้งติดปัญหาอะไรกับไทยนะ เราจะต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อนไม่ใช่แบบให้เขาทำแบบที่คุณพูด คือคุณบอกว่าไทยถ้ามีปัญหาไม่พอใจก็อยากจะปิดประตูใส่ก็ปิดใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มองดูดีๆอีกทีนะว่า เราเนี่ยถ้าจะไปมีปัญหากับเขาเราก็ต้องพึ่งพาตนเองได้ก่อน เราต้องยอมรับว่าเราต้องค้าขายกับไทยอยู่ดี มันคือการยอมรับความจริงเพื่อหาทางอยู่รอด พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านแรงงานเขาไม่พูดเรื่องอะไรใหญ่โตไปมากกว่านั้นหรอก เขาแค่ต้องการให้เปิดด่านตามปกติเลยอย่ามีแบบเปิดช้าเปิดเร็วอะไรพูดถึงกันแบบนั้นเลย เอาแบบเปิดตามปกติอย่าช้า คือให้ชีวิตเดินหน้าต่อได้แค่นี้แหละ คือถ้าเราจะโวยวายที่จะตัดกับไทยแต่ถ้ายังไม่สร้างเศรษฐกิจภายในให้แข็งแรงอันนี้ก็ต้องมองตามความเป็นจริง มันก็จะทำให้คนที่อยู่ในแถบชายแดนน่ะลำบากเฉยๆคือคุณรู้ไหมว่าความหิวน่ะมันไม่สนใจที่จะไปยืนตรงเคารพธงชาติหรอกนะ ความจนน่ะไม่รอให้ชาติแข็งแรงก่อนด้วยซ้ำแต่ขอให้มันอยู่รอดในวันนั้นได้ แต่ทางฝั่งของคนที่โต้แย้งนะครับก็ยังยกเหตุผลมาอีกอยู่นะโดยก็บอกนะครับว่าก็พอคิดแบบนี้กันไงมีคนคิดแบบนี้กันเยอะ เราถึงไม่มีวันที่จะลืมตาอ้าปากได้ คือคนที่บอกว่าพึ่งพาไทยผมกลับมองว่านั่นคือคนที่ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มสร้างอะไรเลย โอ้โหผมอยากให้เขาเผยให้เห็นจริงๆนะว่าเขาอยู่ที่ จุดไหนนะครับคืออาจจะไม่ได้ค้าขายชายแดนหรือเปล่าก็เลยไม่ได้เห็นภาพผลกระทบมากนักซึ่งก็เป็นคนที่อาจจะอยู่คนละที่เลยนะครับที่แสดงความเห็นกันเนี่ย โดยคนนี้นะครับก็บอกต่อว่า ถามจริงๆนะว่าเราจะใช้ชีวิตหรือว่าดำเนินอะไรต่างๆไปใต้ร่มเงาคนอื่นไปอีกกี่สิบปี เราจะให้ลูกหลานของเราโตมาไปเป็นแรงงานอีกประเทศหนึ่งอย่างนี้เหรอวนไปอย่างนี้เหรอมันผ่านมายุคหนึ่งแล้วนะ ยุคถัดไปมันต้องไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว ผมเห็นจากการที่หลายๆคนหรือเห็นผ่านคลิปวิดีโอแทบจะขอให้ไทยเปิดด่าน แล้วก็มองว่านั่นคือทางรอดทางเศรษฐกิจดำรงชีวิตได้ในวันนั้น แต่ในความจริงมันแค่ยืดเวลาเฉยๆคือคุณลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าไทยไม่พอใจอีกเขาก็ปิดด่านอีกได้นะ คือเขาทำแบบนั้นได้อีก เราก็จะเป็นเหมือนเดิมอีก แล้วถ้าวันหนึ่งไทยสร้างโรงงานเองหมดไม่จ้างเราแล้วล่ะก็คือแบบอาจจะมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านั้น หรืออาจจะหันไปเทแรงงานไปที่ประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆของไทยที่อยู่ใกล้เคียงที่ค่าแรงก็อาจจะถูกได้เหมือนกัน แต่ตรงกันข้ามหันมาที่เราแทบจะหันไปใช้สินค้าเวียดนามแทนสินค้าไทยไม่ได้เลยซึ่งมันตรงกันข้ามกับไทยนะคือถ้าไม่รับแรงงานกัมพูชาเขาก็รับแรงงานประเทศอื่นๆได้ แน่นอนว่าผมเห็นบางคอมเมนต์บอกว่า ศักดิ์ศรีกินไม่ได้ใช่มันกินไม่ได้ในวันนี้แต่ถ้าเราสร้างระบบเศรษฐกิจให้รุ่นลูกรุ่นหลานไปในอีกทิศทางหนึ่งเลยที่ไม่ต้องพึ่งพาเพื่อนบ้านยักษ์ใหญ่ในอย่างเดียว เราก็จะเติบโตได้อีกแบบและพึ่งพาตนเองได้ คือถ้าติดปัญหาอะไรเราก็ไม่ต้องงอ ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับได้มาเห็นด้วยกับคนนี้ก็บอกนะครับว่า ผมคิดว่าสิ่งที่เขาพูดก็คือการที่จะพึ่งไทยอย่างเดียวก็มันเห็นอยู่ทุกวันนี้แหละว่าพึ่งไทยก็สะดวกชั่วคราว แต่ถ้าติดปัญหากันเมื่อไหร่ก็ตามนั้นแหละก็ปิดด่านไป แต่ถ้าพึ่งตนเองเนี่ยมันจะลำบากในระยะแรกแต่ก็จะมีอิสระมากกว่า เพราะฉะนั้นหยุดคิดว่าไทยคือคำตอบเดียว ซึ่งทางฝั่งอีกมุมมองหนึ่งนะครับก็บอกว่า คือผมเห็นเรื่องราวหรือว่าความภูมิใจอะไรประมาณนี้เนี่ยหรือว่าความหวังในอนาคตนะมาเยอะแล้วในโลกโซเชียลที่คอมเมนต์กันในโลกของอินเทอร์เน็ต แต่บอกตามตรงนะว่าลงมาดูในชีวิตจริงของผู้คนที่หาเช้ากินค่ำบ้าง ผมไม่รู้นะว่าในโลกออนไลน์อาจจะเป็นคนที่อยู่ในพนมเปญหรืออยู่ที่เสียมเรียบที่แบบว่าก็ยังสามารถ run อะไรต่างๆต่อไปได้สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติได้ แต่กับคนที่หาเช้ากินค่ำอย่างเราที่อยู่ใกล้ๆเขตชายแดนเนี่ย มันเหมือนกับว่าเรากำลังอ่านคอมเมนต์ของคนที่ตะโกนอยู่บนตึกสูงแล้วก็ตะโกนลงมาว่าใจเย็นๆนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง แต่มันใจเย็นไม่ได้สิสิ่งที่เราใจเย็นไม่ได้เพราะว่ามันวันต่อวันอย่างแท้จริง ชีวิตจริงนะบอกเลยว่ามันดีขึ้นเองแบบ รอเป็นสัปดาห์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ส่วนคนข้างล่างก็อาจจะกำลังหิวอยู่ไม่มีเงินซื้อข้าวไม่มีแม้กระทั่งค่ารถหรือไม่มีแม้กระทั่งจะไปหาหมอยังไงดี นี่คือสิ่งที่คนข้างล่างกำลังยืนเจออยู่ พึ่งตัวเองฟังดูดีแต่ถามจริงมีใครให้ยืมทุนไหมอันนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะครับ พอเราบอกว่าอยากจะตั้งตลาดภายในประเทศทำให้ในประเทศสามารถพึ่งพาตนเองได้ คือก็ต้องถามว่าเอาคนทั่วๆไปเลยนะมีเงินตั้งแผงหรือเปล่าก็ต้องไปทำงานเมืองไทยมาก่อนไหม อันนี้คือชีวิตจริงของผู้คนคือต้องไปมีเงินก้อนมาก่อนหรือว่าถ้าค้าขายในประเทศมีลูกค้ารองรับหรือเปล่าจะหาสินค้าจากไหนล่ะคือถ้าไม่ซื้อสินค้าจากไทยคือก็วนมันแบบนี้อีก พูดง่ายๆเลยก็คือคนที่บอกว่าให้พึ่งตัวเองบ้าง ที่เห็นเนี่ย ต้องพึ่งตัวเองมากกว่านี้คือผมเชื่อเลยว่าก็ยังตอบคำถามพื้นฐานพวกนี้ไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่เราต้องเจอมันทุกวันตอบด้วยท้องว่างๆนี่แหละ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า คือถ้าแค่ไม่มีของจากไทยนะร้านขายของเล็กๆในหมู่บ้านเนี่ยก็ปิดไปก่อนแล้วกันถ้าขายของหมดนะคือถ้าไม่มีในสต็อก ร้านปิดก็ไม่มีรายได้แล้วไม่มีรายได้บางคนมีหนี้นะจ่ายหนี้ไม่ได้ จ่ายหนี้ไม่ได้ก็ต่างๆปัญหาตามมาในระดับชีวิตผู้คน คือถ้าจะให้รอพัฒนาไป10 ปี แบบว่าพึ่งพาไทยน้อยลงเหรออ๋อมันเป็นไปได้ยากมากๆความเห็นถัดมานะครับก็ยังต่อเนื่องกันเลยนะครับก็บอกว่า พ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ขายนะครับจำนวนมากนะติดเครดิตกับพ่อค้าทางฝั่งไทยอยู่แล้ว โอ้แบบนี้เหรอคือเขาบอกนะครับว่าคนบ้านเขานะติดเครดิตกับพ่อค้าแม่ค้า ทางฝั่งไทย หากตัดสัมพันธ์กันแบบว่าปุบปับอาจจะมีบางวันที่เปิดด่านช้าบ้างหรือแม้กระทั่งบางวันไปไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าก็ต้องเคลียร์หนี้ทันทีเคลียร์หนี้กันทันทีไม่มีสินค้ามาขายต่อคือบางกรณีเนี่ยเกิดขึ้นอย่างนั้นเลย อาจจะด้วยความที่พ่อค้าแม่ค้าทางฝั่งไทยเองก็กลัวจะไม่ได้เงินด้วยแหละก็ต้องเคลียร์หนี้กันไปก่อน กลายเป็นว่าก็ต้องหาเงินมาเคลียร์มันไม่ใช่แค่แบบซื้อขายไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่มีสินค้าไม่มีเงินคืนไม่มีรายได้ตามมาแล้วจะเหลืออะไร ผมพูดในมุมของคนขายส่งปลาร้าเลยนะ อยากอุดหนุนเลยเนี่ยขายส่งปลาร้า ความเห็นถัดมาครับบอกว่า คือพูดให้ดูเข้มแข็งนะมันพูดได้แค่ในข้อความบนโลกโซเชียลนั่นแหละ แต่คนที่พูดไม่ได้เนี่ยคือ จะต้องตัดสินใจเลือกอยู่เลยว่าจะซื้อข้าวหรือซื้ออะไรดีเพราะว่าเลือกได้ไม่กี่อย่าง ในช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่างผมเองนะครอบครัวผมนี่ตัดสินใจทุกวันเลยว่าวันนี้จะซื้อข้าวดีไหมหรือว่าซื้อน้ำมันตุนไว้ก่อนเอาไว้ขับส่งของ ระหว่างเมืองได้ ก็ต้องเลือกเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีเงินลงทุนหรือว่าต่อยอดไปต่อได้แค่ไหน ในขณะที่ในโลกออนไลน์ก็พูดถึงเรื่องความภูมิใจหรือบางทีก็ไปพูดเรื่องแผนระยะยาว แต่คนที่คอมเมนต์ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็อาจจะกินข้าว3มื้ออยู่มีบ้านอยู่มีไฟฟ้าใช้มีเงินสำรองไว้เดือนหน้า ต่อให้แค่เดือนหน้านะแต่ก็ยังใจเย็นได้อยู่ แต่เรานะแค่พรุ่งนี้ยังนึกไม่ออกเลยว่า จะหาเงินกินข้าวจากตรงไหนดีเริ่มจากตรงไหนดี คือในมุมของผมก็เลยรู้สึกว่าพูดถึงอนาคตได้อยู่ แต่ชีวิตจริงมันก็ต้องรอดด้วยรอดวันนี้ก่อนอันนี้คือชีวิตจริง การพึ่งพาตนเองมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคนทั่วๆไปโดยทั่วไปเลยนะไม่ได้มีทุนไม่มีตลาดไม่มีระบบรองรับอย่างที่หลายๆคนไม่มีทุนก็ไปติดเครดิตกับพ่อค้าแม่ค้าทางฝั่งไทยไว้ก่อน นั่นคือทำให้สามารถต่อยอดชีวิตไปได้อยู่บ้างแต่ถ้าให้ออกทุนของตนเองเลยนั่นนะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ใช่ว่าทุกคนจะมี พ่อค้าแม่ค้าแรงงานติดหนี้ หรือไม่ก็ติดกับเครือข่ายการค้าจากทางฝั่งไทยไปแล้วก็คือชินกับการค้าขาย dealer อะไรต่างๆคือดีลกันไปมาจนมันคุ้นเคยเป็นอาชีพไปแล้ว คือถ้าบางวันปิดด่านหรือว่าเปิดด่านช้า ก็ไม่ต่างอะไรจากการตัดสายออกซิเจน ของคนที่ไม่มีทุนสำรองเลย โอเคพูดเรื่องความภูมิใจพูดเรื่องอะไรที่มันในฝันในอนาคตได้อยู่ แต่ถ้ามันยังไม่ช่วยเติมเต็มข้าวในหม้อณปัจจุบันเนี่ย ก็อย่ามาบอกว่าต้องอดทนไปก่อนนะมันไม่ได้ ทั้งหมดคือเรื่องราวนะครับที่เสียงของคนธรรมดาเหมือนเป็นคนธรรมดานะที่ ก็แสดงความเห็นออกมาพูดออกมาให้ความเห็นกับคนที่อาจจะ พูดถึงในโลกออนไลน์อยู่แล้วนะครับ และทั้งหมดคือเรื่องราวสองมุมที่มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปท่านผู้ชมแล้วครับ คิดอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้อย่าลืมมาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับแล้วก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้จะเรียบเรียงมาเล่ากันต่อ พูดถึงกันต่อในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบสไตล์นี้นั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้ มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยครับ ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ที่มุมซ้ายล่างด้วยนะฮะ เสื้อยืดใส่สบายๆครับของแบรนด์สัญชาติไทยก็อยู่ที่มุมซ้ายล่างครับ ถ้าเรามองหาเสื้อยืดอยู่นะครับ ก็สามารถไปจัดมาใช้กันได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ